เข้ามาชมกันนะฮะ อุ้ย <laughs> นี่ไงพร้อมมาพร้อมแล้ว วันนี้เราจะเป็นไกด์พาทัวร์กันในคลิปแห่งนี้ ซึ่งคนเห็นชื่อกันแล้วเนี่ย น่าจะแบบคุ้นๆกันบ้างเนาะ สำนวนสุภาษิตไทยแบบฉบับรามเกียรติ์เราเอามาดัดแปลงกัน ไม่ใช่ดัดแปลงหรอก จริงๆแค่รวบรวมข้อมูลที่ตัวเราเนี่ยได้ไปหามา แล้วก็เอามารวบรวมกันในคลิปนี้ ซึ่งเป็นการพาทัวร์ที่เราก็ได้ทำความรู้จักกันไปพร้อมๆกัน เราก็ไม่แบบไม่ได้รู้จักอะไรดีขนาดนั้น ก็มีโพยอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว เอาพร้อม ไม่พร้อม พร้อม ไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญได้เลยค่ะ ที่คำแรกกันเลยฮะ สำนวนสุภาษิตคำแรกนั่นก็คือ สอนศิลป์ไม่กินกันนั่นเอง ขออ่านเลยนะ สำนวนสุภาษิตนี้หมายถึงผู้ที่ต่อสู้กันต่างคนต่างก็ไม่สามารถทำอะไรแก่กันได้ นั่นคือสำนวนแบบในอดีต แต่ของปัจจุบันนี่ก็คือความหมายมันผิดเพี้ยนไป กลายเป็นไม่ชอบหน้ากันหรือไม่ถูกกัน ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ประมาณนั้นเลย ส่วนคำที่สองก็คือสำนวนสุภาษิตคำที่สอง วัดดอยเท้า อันนี้น่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆเนาะ สำนวนสุภาษิตนี้หมายถึงการเทียบชั้นผู้ที่เหนือกว่า การวัดความสามารถของตนว่ามีความสามารถเทียบเท่ากับอาจารย์ผู้สอนหรือบุพการีของตนเอง หรืออีกในหนึ่งก็คือการเนรคุณผู้มีพระคุณ สำนวนนี้มีคำพังเพยที่คล้ายคลึงกันเหมือนกันเช่นกัน นั่นก็คือกินบนเรือนขี้รดบนหลังคานั่นเองค่ะ กันที่สำนวนสุภาษิตสามคำต่อมากันเลยนะฮะ เอามาดูกัน คำแรก งอมพระราม สำนวนนี้มีความหมายว่าตกทุกข์ได้ยาก มีความลำบากยากไร้ ก็น่าจะเปรียบเหมือนพระรามที่แบบโดนไล่ไปอยู่ในป่าเป็นเวลา สิบสี่ ปี สิบสี่ ปีเลยนะ ย้ำ ย้ำเลย เพราะมันก็น่าจะลำบากลำบนพอสมควร แล้วก็คำต่อมา สำนวนสุภาษิตพาลีหลายหน้า สำนวนนี้มีความหมายถึงบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์ กลับกลอกไปมา สลับฝ่ายข้างไปเรื่อยๆ มีสำนวนที่มีความหมายคล้ายกัน เช่น สุภาษิตนกสองหัว เออ แต่จากที่อ่านมาอาจจะไม่ค่อยคล้ายกันก็ได้นะ พาลี พาลี อุ้ย โทษทีค่ะ พาลีหลายหน้านี่ บุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์กลับกลอกไปนะ กลับกลอกไปมา ก็น่าจะเปรียบเหมือนในเรื่องรามเกียรติ์อีกเช่นกันนะ ก็แบบตอนนั้นน่ะ พาลีไปได้รางวัลมาเนาะ ไปได้รางวัลจากพระนารายณ์ ไม่ ไม่ใช่พระนารายณ์ พระอิศวร ได้เป็นนางอัปสรชื่อนางดารา ซึ่งจริงๆคนนั้นน่ะจะต้องเป็นของน้องชายเขา ต้องเป็นของสุครีพน้องชายเขา แต่เขาดันไปลักขโมยมาตอนที่ สุครีพเขาไม่อยู่ ดันไปแอบเปิดออกมา ไปเปิดพระอบที่มี นางดาราอยู่ในนั้นอะทำให้เขาหลง แล้วก็เออ ประมาณนั้นอะ อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละ ทำให้สุครีพก็ไม่ได้รางวัลอะไรเลยพาลีจากเดิมที่ได้ อาวุธไปอยู่แล้วอะก็ได้นางดาราไปด้วยแต่สุครีพเขาก็ยอมเนาะถ้าเป็น ความสุขของพี่เขาอะมาต่อต่อต่อ ต่อไปสำสำนวนสุภาษิตยักษ์ลักมาลิงพาไปโอ้อันนี้คุ้นมาก ได้ยินชัดเจนแจ่มแจ้งในเรื่องเลยนะคะสำนวนนี้หมายถึงใครที่นึกจะเอาไปไหนก็พาไปได้ง่ายๆอย่างเช่นในเนื้อเรื่องก็คือนางสีดาบอกกับ หนุมานในตอนที่หนุมานบอกว่าพระรามอ่ะจะให้ตนอ่ะพานางสีดากลับไปหาเขาเหมือนเดิมก็นะคนรักกันนั่นแหละ ก็แบบยักษ์ลักมาลิงพาไปนะก็ทศกัณฐ์เขาพานางสีดามาแอบพามาขโมยมาแหละ แล้วก็หนุมานที่เป็นลิงอ่ะก็จะพากลับไปแล้วก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา ซึ่งมันก็เหมือนนางสีดาคนง่ายๆหรอเนาะมันก็ง่ายไปแหละเป็นดูเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นเลยค่ะโอ้ สุภาษิตสามคำนี้น่าจะมีคนคุ้นๆกันอยู่บ้างเนาะอันแรกเลย สำนวนสุภาษิตท้าวมาลีวราชว่าความอันนี้ก็เป็นชื่อตอนตอนหนึ่งเหมือนกันเนาะตอนตอนหนึ่งของ วรรณกรรมเรื่อง รามเกียรติ์แล้วก็ มาดูความหมายกันก่อนสำนวนนี้หมายถึงการตัดสิน ด้วยความยุติธรรมผู้ที่ทำหน้าที่ชำระอย่างเที่ยงตรงก็เหมือนท้าวมาลีวราชที่เป็นคนที่แบบ รักความยุติธรรมมากจะไม่มีทางฉ้อโกงโดยเด็ดขาด ประมาณนั้นแหละมั้ง อันต่อมา อันนี้ความหมายเป็นสำนวนที่ น่าจะเอาไว้แบบพูดถึงพวกคนที่ เนรคุณต่อคนที่มีพระคุณน่ะนั่นก็คือสำนวนลูกทรพีที่ใครๆก็คุ้นชินกันมาก อ่านเลยนะสำนวนนี้มีความหมายถึงผู้ที่ทำตัวอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณก็อย่างที่กระผมบอกไปนั่นแหละ แต่แบบเหมือนทรพีอ่ะที่พยายาม เอาวัดรอยเท้าอ่ะแล้วก็พยายามเอาเท้าตัวเองไปวัดรอยเท้านะแล้วก็พยายามแบบจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้วพอรอยเท้ามันใหญ่เท่าพ่อเมื่อไหร่ พ่อของตัวเองชื่อทรพาล่ะนะ ก็จะแบบไปฆ่าต่อสู้ฆ่าถ้าเกิดเขาอ่อนแอเองเขาก็จะตายแต่ถ้าเกิดทรพาอ่อนแอ เขาก็จะฆ่าพ่อตัวเองนั่นแหละก็คือลูกทรพี แล้วก็ต่อมา <laughs> สำนวนสุภาษิตกล่องดวงใจ สำนวนนี้หมายถึงสิ่งที่รักหวงแหนมากเท่าชีวิต แต่ปัจจุบันก็มีบางคน ทำให้มันผิดเพี้ยนจนเกิดเป็นเออช้างน้อยอะนะ น่าจะรู้กันนะ กล่องดวงใจเป็นดั่งช้างน้อยของผู้ชาย <laughs> แค่นี้ละค่ะ ไปต่อค่ะ ต่อมานี้นะฮะ มันเป็นเขาเรียกว่า สุภาษิตที่ไม่ค่อยความหมายไม่ค่อยน่าพิสมัยอะไรเท่าไหร่นะ อันแรกเลย กุมภกรรณทดน้ำ สำนวนนี้มีความหมายว่าการกระทำหรือ บุคคลที่เกาะที่กีดขวาง ขัดขวาง ทำตัวเป็นอุปสรรคแก่คนอื่น บอกเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะ ไอการทำตัวที่มันแบบ ทำให้คนอื่นรำคาญ หรือทำให้คนอื่นรู้สึกโมโหระเบิดตูมขึ้นมาได้เนี่ยเนาะ ต่อไปสำนวนสุภาษิตเจ้าชู้ยักษ์ อันนี้ไม่ค่อยดีเลย <laughs> ค่อนข้างน่าขนลุก ขนลุก มากจริงๆ สำนวนนี้หมายถึงชายเจ้าชู้ บุคคลเจ้าชู้ที่เมื่อไม่ได้ดั่งใจก็ใช้กำลัง อันนี้มัน ไม่ค่อยดีจริงๆอะ <laughs> ถ้าหากใครไปเจอคนแบบนี้พยายามบอกเลยนะ ใส่เกียร์หมาวิ่งเดี๋ยวนี้เลย <laughs> โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ต่อไปสำนวนสุภาษิต เหาะเกินลังกา สำนวนนี้มีความหมายถึงบุคคลที่ร้อนวิชา อยากแสดงความเก่งกาจ แต่มันก็มากเกินไป มากเกินจำเป็นจริงๆอะนะ ก็ถ้าเปรียบเปยกับตัวละครอะนะ ก็ บอกจริงๆนะ ไอ้ คำว่าเหาะเกินลังกาเนี่ย คุ้นมาก เหมาะกับเฮียหนุมานมากเลยค่ะ เฮียค่ะ คุณ ไปเผาเมืองลังกาจำได้ไหมฮะ เออ ลังกาหรือกรุงลงกา <laughs> พิมพ์ผิดไม่เป็นไรแล้วเนาะค่ะ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ไปต่อค่ะ สำนวนต่อไปนี้ก็ค่อนข้างที่จะ คล้ายกับลักษณะของ เฮียหนุมานมากเลยนะคะ เอามาค่ะอันแรกเลย น้ำบ่อน้อย สำนวนสุภาษิตน้ำบ่อน้อย น่าจะเป็นคำพังเพยมากกว่านะ ซึ่ง เจ้าคำพังเพยนี้มีความหมายว่าน้ำลายนั่นแหละ <laughs> หรือบางที่ก็อาจจะเป็นคำพูด อันนี้เราไม่รู้นะคะ ใครมีข้อมูลติดต่อมาเลยนะคะ สปอนเซอร์ <laughs> มาอันต่อไป สำนวนสุภาษิตทำเกินเจ้าสั่ง ใช่เลย มันตอนที่เผากรุงลงกานี่เอง เฮีย เฮียมาดูอันนี้ด้วยนะ เฮียหนุมาน สำนวนนี้มีความหมายว่าทำเกินสิ่งที่นายเหนือหัวได้กล่าวไว้ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อส่วนรวม ใช่เลย ทำเกินที่เจ้าสั่ง ถ้าเกิดทำอะไรที่แบบเกินที่ใครบางคนได้มอบหมายเอาไว้ มันก็ไม่ควรจะทำเกินนั่นแหละ เนาะ อ่ะ ต่อไป สำนวนสุภาษิตลิงหลอกเจ้า สำนวนนี้มีความหมายว่าล้อหลอกผู้ใหญ่เวลาเผลอ ก็นั่นแหละสมกับเป็นความเป็นลิงของเฮียแกดี <laughs> ลิงหลอกเจ้าก็แบบเหมือนเวลา ผู้ใหญ่เขา ผู้ใหญ่เขาแบบอาจจะเป็นบางทีนะ บางทีนะ สมมุตินะ ผู้ใหญ่เขาทำหน้าแบบบึ้งตึงแบบ ประมาณนี้ ทำหน้าบึ้งตึงแล้ว เราอยากจะไปแกล้งอ่ะ อยากจะไปเล่นแบบ <laughs> วันนี้จะแกล้งอะไรเขาดีเว้ย ประมาณนั้น <laughs> ซึ่งเราเองก็เป็นนะ แบบแอบเอามือไปฉกขาเหมือนเวลามีงูมา หรือว่าแอบไปเอานิ้วทิ่มหลังจักจี้อะไรประมาณนั้นนะเนาะ อ่ะไปต่อค่ะ อ้าวต่อมากันเลย สำนวนสุภาษิตสามคำต่อมา อันแรกเลยก็คือสิบแปดมงกุฎ โอ้ อันนี้น่าจะคุ้นกันอย่างมากเลยแหละ ทั้งในนิยายอะไรแล้ว แล้วก็โอ้อย่ามาสนใจคำพูดฉันเลย <laughs> สำนวนนี้เดิมทีมีความหมายว่าทหารที่มีชั้นเชิงในการรบแบบโอ้โห เก่งประมาณนั้นอะ แต่ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนความหมายหรือมันผิดเพี้ยนอะ มีใครใช้แบบผิดๆจนมันเพี้ยนกันไปเลยอะ ไปเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋น ใช่ ใช่เลย อย่างเช่นแบบคนเนี้ยมาแบบ อุ้ยสวัสดีค่ะ เอาซื้อไหมคะ อ่ะสมมติซื้อผ้าค่ะ โอเคค่ะ สามร้อยบาท หุย พอไปหาดูในเน็ต แค่สิบบาท ต้มตุ๋น ประมาณนั้นนะคะ อ่าอย่ามาสนใจคำพูดฉันเลย นั่นเป็นเพียงการแสดงเท่านั้น อ่ะต่อมาสำนวนสุภาษิตทูตขอนตรีเสียน อ๋อ เจ้าสำนวนอันนี้ก็มากันหมดเลยนะ ทั้งสามตัวละคร ถ้าใครเคยอ่านหรือเคยดู เรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะ หรือรามอวตารนั่นแหละ ก็จะเจอแบบพวกตัวละครสามตัวนี้ก็คือทูต ขอน ตรีเสียน ซึ่งสามตัวนี้เป็นตัวละครในหมวดหมู่ วงศาคณายักษ์ของทศกัณฐ์นะ เป็นน่าจะน้องชายของทศกัณฐ์ น้องชายที่มีเยอะมาก ต่อไป เออ เดี๋ยว อย่าเพิ่งต้องมาดูความหมายก่อนเนาะ คำพังเพยนี้มีความหมายว่าวงศาคณาญาติก็ประมาณนั้นแหละ เป็นเหมือนวงศาคณาญาติที่มันแผ่ไปนะ ต่อไป สำนวนสุภาษิต กลิ้งทูตล้มขอน โอ้ ชื่อเจ้าทูตกับขอนมาอีกแล้ว แต่อันนี้ชื่อทูตก็เปลี่ยนนิดหน่อยเนาะ เพื่อง่ายแก่การอ่าน คำพังเพยนี้มีความหมายว่าการล้มกลิ้งไม่เป็นท่า คือตอนแรกแบบเดิมทีที่ไปอ่านประวัตินะมานะ เขาคำพังเพยนี้เขาเรียกว่ากลิ้งทูต แต่ว่ามันแบบติดปากไง ก็กลายเป็นล้มขอนด้วย เนาะ เติมมาไม่ว่ากันเนาะ อ่ะไปต่อค่ะ ครั้งนี้มากับสำนวนสุภาษิตสี่คำด้วยกันเลย มาอันแรก สำนวนสุภาษิตจองถนน สำนวนนี้มีความหมายถึงการวางแผนรุกล้ำอาณาเขตผู้อื่น ทำตัววางโต แบบเย่อหยิ่งแบบเออฉันตัวใหญ่ ก็อันนั้นก็ไม่ใช่ อย่ามาส่งคำพูดผมเลย คือมันเป็นแบบเหมือนตอนตอนหนึ่งของเรื่องรามเกียรติ์นะ ที่แบบพวกทหารลิงยกทัพกันไปอ่ะ แล้วจะข้ามไปที่จะข้ามน้ำทะเลใหญ่ไปที่กรุงลงกา ดังนั้นก็ต้องทำการจองถนน หรือก็คือเอาหินจากภูเขาหิน มาประมาณนั้นอะที่มันไประเบิดภูเขาหิน แล้วก็เอาหินทั้งหลายอะมาถมถมทับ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 จนเป็นทางไปที่นู่นให้ได้ อ่ะต่อมา สำนวนสุภาษิต องคตพดหาง สำนวนนี้หมายถึงความเย่อหยิ่ง การทำตัวเท่าเทียมเสมอกับฝ่ายตรงข้าม อันนี้จำได้เลย มันเป็นฉากฉากหนึ่งนะที่แบบพระรามจะไปสจะไปจะส่งทูต เป็นเหมือนทูตทางการเมืองอะไปเป็นคนส่งสารให้กับทศกัณฐ์ให้คืนนางสีดามา อันนั้นเป็นการแบบส่งสารแบบสงบเงียบ ยังไม่มีการรบอะไรทั้งสิ้น ซึ่งตอนที่ทศกัณฐ์ได้เจอองคต หรือก็คือก็อันนั้นเดี๋ยวไปอ่านกันเองในรามเกียรติ์นะคะ ไม่สปอย มันคือได้ไปเจอกับองคตปุ๊บ องคตก็แบบ ม้วนหางตัวเอง ม้วนหางกันแบบสมมตินี่เป็นที่นั่ง แล้วตรงนี้คือทศกัณฐ์ก็จะนั่งบัลลังก์อยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นองคตยืนปกติก็จะยืนอยู่ตรงนี้ ทศกัณฐ์อยู่ตรงนี้ แล้วองคตมันก็เลยคิดอะไรวิปลาสนิดหน่อย ก็จะพด พดหางก็คือม้วนหางตัวเองให้สูงสูงสูงขึ้น ให้เท่ากับที่นั่งของบัลลังก์ของ เจ้าทศกัณฐ์นี่แหละ เป็นประมาณนั้น เป็นฉากฉากหนึ่งอะนะ อ่ะมาอันต่อไป สำนวนสุภาษิตเข็ดเขี้ยว ไม่กล้าสู้เพราะสู้แล้วสู้ไม่ได้ ฮะ ไม่ค่อยคุ้นหูอันนี้เลยแฮะ เอ้ย เกาค่ะ อันนี้ก็ถ้าไปที่ไปอ่านมาก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ ไปอ่านมาเป็นเหมือนจะเป็นฉากฉากหนึ่ง ของน่าจะเป็นหนุมานกับกุมภกัน ที่หนุมานไปไปทำร้ายอะไรสักอย่างกุมภกันเนี่ยกัดหูจนขาดมั้ง ที่ไปอ่านนะ สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มกันได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ ทำให้กุมภกันไม่กล้าออกมาสู้ เพราะเห็นว่า ตัวเองสู้ไม่ได้หรือฝ่ายนู้นเขาสู้ได้ อันนี้ก็ต้องไปอ่านอีกที <laughs> และอันต่อมาสำนวนสุภาษิต สิ้นรถสิ้นทศโยธา คำว่าทศในนี้น่ะจะหมายถึง ทศกัณฐ์ หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวต้องมาหาอีกทีนะคะ สำนวนนี้มีความหมายว่าหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหลืออะไรอีก ก็เหมือนจะเป็นอีกฉากหนึ่งที่แบบ ตอนสู้กับทศกัณฐ์น่ะ สู้กับพระรามครั้งแรก คือแบบสองคนไม่ แบบเหมือนตัวการใหญ่บอสใหญ่ของสองที่อ่ะมาเจอกันแล้วสู้กันเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งทศกัณฐ์ก็ยกขุนพลทั้งสิบเนี่ยไปสู้ ซึ่ง สุดท้ายคือขุนพลทั้งสิบเนี่ยตายเรียบหายหมดเลยแบบเอะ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 ตายหมดเลย ก็เหมือนแบบสิ้นหมดทุกอย่างไม่เหลืออะไรเหลือตัวคนเดียวตัวเองอะ แต่สุดท้ายก็ ต้องไปอ่านเองแล้วนะ ไม่สปอยค่ะอ่ะไปต่อค่ะ ครั้งนี้ก็สี่คำเช่นกันสี่คำเหมือนหน้าที่แล้วนะ มาอันแรกกันเลย อันที่อยู่สูงสุด สำนวนสุภาษิตหายเข้ากลีบเมฆคำพังเพยนี้อาจจะแบบ คุ้นชินกันบ้าง แบบหายเข้ากลีบเมฆแบบหายไปเลย หายไปเลย หายไปเลย หายเข้ากลีบเมฆนะคะ คือ เวลาแบบหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว เมฆมันก็มันจะบังไม่ให้เห็นไง เป็นอะไรที่ ประมาณนั้นแหละ สำนวนนี้มีความหมายว่าไปแล้วไม่กลับมาอีก ก็ประมาณนั้นเลยแหละค่ะ ต่อมาสำนวนสุภาษิตปล่อยม้าอุปการ สำนวนนี้มีความหมายว่าการวางอำนาจหรือข่มขู่ผู้อื่น ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ได้อ่านมาค่ะ กราบขอโทษด้วย สามารถไปอ่านกันเองได้นะคะ เอาความรู้เข้าสมอง ต่อไปสำนวนสุภาษิตยักษ์ปักหลั่น โอ้สำนวนนี้หมายความหมายว่าร่างกายที่ใหญ่โตเหมือนยักษ์ แล้วก็บึกบึนด้วยแบบมีกล้ามโอ้ โอ้ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตอนแรกเราแบบก็เข้า เข้าใจกันว่ายักษ์ปักหลั่นเหมือนแบบยักษ์ตัวใหญ่ เป็นคนตัวใหญ่ที่มาปักถิ่นฐานอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นะ <laughs> อยู่กันที่คำนะคะอ่ะต่อไป สำนวนสุภาษิตหนุมานคลุกฝุ่น โอ้ อันนี้ก็เป็นชื่อขนมเหมือนกันนะ ใครอยากลองกินไป search ไป search หาถามอากูได้เลยค่ะ สำนวนนี้มีความหมายว่าสกปรกมอมแมมอ่ะค่ะ ไปต่อเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างกับการพาทัวร์ในครั้งนี้นะคะ เออ ถ้าใครชอบร้อนร้อนร้อน ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละไม่ใช่ช่อง YouTube <laughs> ถ้าใครชอบก็ขอบพระคุณด้วยนะคะ อยากให้มีความสุขกับการได้ฟังคลิปดูคลิปครั้งนี้ ใครสนุกก็สามารถบอกกับทางผู้ตัดทำได้นะ <laughs> มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลอันไหนมันผิดบ้าง อันนู้นมันหายบ้าง หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อนักเรียนนะ ติดต่อนักเรียน <laughs> ไม่มีเบอร์โทรให้นะอ้อยังไงก็ขอบคุณกับการรับชมวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ